มาดูในส่วนของ ข่าวปลอมกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังเรามีในเรื่องของข่าวปลอมนะคะมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำเลยวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ฟังเรามีในเรื่องของเอ่อข่าวปลอมที่มีการแชร์กันออกมาเยอะเลยนะคะในเรื่องของการดื่มน้ำมะนาวอุ่นนะคะดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆร้อนๆทุกวันเนี่ยทำให้เนื้องอกแล้วก็ซีสต์เนี่ยยุบลงในสามเดือนค่ะจากกรณีที่มีการโพสต์ข้อมูลแนะนำการดื่มน้ำมะนาวร้อนทุกวันจะทำให้เนื้องอกและซีสต์เนี่ยยุบลงภายในสามเดือนทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะว่ากับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะว่ามีการพบนะคะว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงค่ะเนื่องจากในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้ฟังด้วยคุณลักษณะของมะนาวที่มีค่า พี เอช สูงค่ะแล้วก็มีความเป็นกรดจึงไม่ควรที่จะเชื่อข้อมูลดังกล่าวดังนั้นนะคะก็ขอเตือนให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวแล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลต่อในช่องทางของสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆซึ่งถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขสายด่วนหนึ่งสี่เจ็ดแปดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเห็นข่าวมาในลักษณะแบบนี้คุณผู้ฟังต้องบอกกันไว้เลยนะว่าอย่าไปแชร์อย่าไปส่งต่อเพราะว่าเป็นการไปสร้างในเรื่องของความเข้าใจผิดให้กับคนอื่นๆเป็นวงกว้างนั่นเองนะคะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามข่าวสารนะคะในเรื่องของ ข่าวปลอม fake news ต่างๆคุณผู้ฟังพิมพ์ว่า fake news เนี่ยเข้าไปดูเลยค่ะในเพจนี้เนี่ยจะมีบอกว่าข่าวไหนข่าวจริงข่าวไหนข่าวปลอมให้เราได้ดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะจะได้รู้เท่าทันในเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยนะคะ